สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับช่องแม่ขิงคำพี่น้อง ตอนนี้เดินทางมาถึงหมอชิตแล้วพี่น้อง กำลังสิขึ้นรถ ฮอดแล้ว ของเฮาพี่น้อง กำลังรอรถสิออก 2 ทุ่มเนาะ เฮามาฮอดก็สิประมาณทุ่มกว่า ทุ่ม
บขลคันไหนนะครับ ว่างเว้นแล้วเซ็นชื่อด้วยนะครับ ที่ยังไม่ได้เซ็นชื่อนะครับ บขลนะครับ เซ็นชื่อด้วย
คนก็สิหลายอยู่พี่น้อง
หนองคายนะครับ หนองคายมาแล้วนะครับ เที่ยว 2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ รถจอดช่อง 94 นะครับ
ช่อง
ขอนแก่นอุดรหนองคายนะครับ เป็นรถหนองบัววิ่งแทนนะครับ นะ นครพนมนะครับ นครพนมนะครับ
พ่อขิงคำกำลังไปเอาของอยู่พี่น้อง กำลังมา ได้ของดีเมือฝากเอื้อยกับอ้ายพี่น้อง ของขวัญ เพราะว่าบ่ได้จ้างเพิ่นมานะพี่น้อง รถเข็นเพิ่นสิมาเข็นให้ละ 200 ก็เลยว่าเข็นเอาเองดีกว่า ก็บ่ได้ไกล เที่ยวเอาพี่น้อง นี่มาแล้ว ของ เป็นไง เหนื่อยไหม <laughs> รอรถพี่น้อง รถ
หนองคายนะครับ
มาฮอดบ้านเฮาก็สิประมาณ
ผู้โดยสารที่เดินทางไป ขอนแก่น อุดรธานี หนองสองห้อง ไปทางจังหวัดหนองคาย เที่ยวเวลา 20 นาฬิกา 5 นาทีนะครับ
แล้วพอดีเฮาก็ข้าม
เที่ยวนี้เอารถอุดรวังเวียง อุดรเวียงจันทน์ไปแทนนะครับ รถโดยสารระหว่างประเทศไปแทนนะครับ ไปหนองคายนะครับ ขอนแก่น อุดรธานี หนองสองห้อง ไปทางจังหวัดหนองคายนะครับ เที่ยวเวลา 20 นาฬิกา 5 นาที รถ
กำลังเอาของขึ้นรถพี่น้อง พ่อขิงคำเตรียมเอาของขึ้นรถ
รถจอดช่อง 100 ไปหนองบัวลำภูนะครับ ชัยภูมิ แก้งคร้อ ภูเวียง ศรีบุญเรือง ปลายทางหนองบัวลำภู เที่ยวเวลา 20 นาฬิกานะครับ
มุกดาหาร 2 ทุ่ม
ชัยภูมิ แก้งคร้อ ชุมแพ ผาน้ำเค้า วังสะพุง ไปทางเมืองเลยนะครับ รถจอดที่ช่อง 99 เที่ยวเวลา 20 นาฬิกานะครับ
ດີໃຈພີ່ນ້ອງ ຕື່ນເຕັ້ນ ຊິໄດ້ເມືອບ້ານ ຊິໄດ້ເມືອເຫັນໜ້າລູກສາວກັບຍາຍ. ມື້ອື່ນຊິໃຫ້ນາງມາຮັບ ເຮົາວ່າຊິນັ່ງລົດເມືອແຫຼະ ຊິໃຫ້ນາງມາຮັບຢູ່ໃກ້ໆບ້ານ.
เที่ยวเวลา 20 นาฬิกา รถจอดอยู่ช่อง 98 นะครับ จอดช่อง 97 ไปสุรินทร์นะครับ ประโคนชัย ปราสาท ไปทางจังหวัดสุรินทร์ เที่ยวเวลา 20 นาฬิกานะครับ
ເອົາໃສ່ເລີຍ. ບົນລົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕຽມໂຕ
ຕຽມໂຕກັບບ້ານພີ່ນ້ອງ.
ດີໃຈ.
ໂອ້ ຄົນຫຼາຍ
ຄົນຫຼາຍເນາະ ຂະໜາດບໍ່ແມ່ນເທດສະການພີ່ນ້ອງ. ທີແລກອັນ
ຫຼາຍຄັກ.
ທີແລກເຈ້ເພິ່ນວ່າຊິຈອງອັນນະຄອນໄຊແອໃຫ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຕັມ.
ລົດຕັ້ງເປັນພັນ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເຈົ້ານາຍພີ່ນ້ອງ ນ້າເລັກ ນ້າລະ ແລ້ວກະພີ່ລ້ຽມເນາະ ທີ່ຈອງຕົ໋ວໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ມາຢູ່ນຳເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຊັບພອດທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດີໃຈເນາະ. ອັນນີ້ຂອງຝາກ ຂອງຝາກ ອຸ້ຍ ເສື້ອຈົນຫຼຸດ. ຖ້າລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງ ຄິງຄຳເຫັນແມ່ກັບພໍ່ເປັນໃດ <laughs> ຢ້ານແລ່ນກອດ. ນາງສັ່ງຂະໜົມເຕັມທີ່ ສັ່ງຂະໜົມປັງ. ພ້າວພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຈົນບໍ່ໄດ້ອາບ. ເຈົ້ານາຍເພິ່ນກໍຢ້ານບໍ່ທັນລົດ ວ່າບໍ່ຕ້ອງອາບນ້ຳນະ ເພິ່ນວ່າ ຂຶ້ນລົດເມືອເລີຍວ່າຊັ້ນ. ເລີກງານມາກໍປ່ຽນແຕ່ເສື້ອຜ້າພີ່ນ້ອງ. ພໍຄ່ຳອາບຢູ່.
ນີ້ອາບຍັງຫຼາຍເທື່ອແທ້ເນາະ.
ອາບແຕ່ເຊົ້າ ເມືອອາບຢູ່ບ້ານເຮົາ. ຊິອາບຍັງຫຼາຍເທື່ອ <laughs> ຖ້າເມືອອາບຢູ່ບ້ານບໍ່?
ອາບຫຼາຍເທື່ອ ອາບຫຼາຍເທື່ອ
ເປືອງນ້ຳ.
ເປືອງນ້ຳ.
ເປືອງນ້ຳ. ພໍດີມາຮອດດ່ານກະ ນັ່ງລົດໂດຍສານເມືອພີ່ນ້ອງ ມາຮອດບ້ານ.
คันแม่ยุกิว่างก็สิให้เพิ่นมารับ ว่าสิโทรให้เพิ่นมารับ คือสิว่างอยู่ดอก บ่ได้เกี่ยวข้าว คันบ่ว่างก็สิบ่เอาให้ละของ กินเบิดเนาะ <laughs>
หลาย บ่ได้เขียนชื่อไว้หลาย
เขียนชื่อไว้แล้ว เพราะว่าของไผแหน่ของไผแหน่
บ่ อยู่ในกระเป๋านั่นแหม
เขียนเรียบร้อยแล้ว
ในหน้ากระเป๋า
จ้า ฉันเขียนละเอียดแล้ว
มันก็ มันแบบว่า ลงไป กระเป๋าคือกันหลายใบอะ
เขียนชื่อไว้ เพราะว่าสิหลงเอาของเอาไปเนาะ
บ่ครับ ต้องยิงใส่แน่ หม่องที่จับ
เพราะว่าเขียนใส่ตรงนั้นเด้ เขียนใส่ตรงนั้นน่ะเลย ใส่ถุงเลย
วางไว้เลย
เนี่ย อุ้มเอานี่สิเป็นหยัง
เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำก็เปลี่ยนกัน ของดีพี่น้อง ของดีพร้อมหมู่น้อย ให้ผู้ชายอุ้ม เข้าห้องน้ำก็เอาถือไว้ ถ้าสิเอาเข้าไปทาง คนอยู่ข้างล่าง ขนาดบ่แม่นเทศกาล รถเต็มเลย ผู้เมือผู้มาเนาะ สุรินทร์ ไปสุรินทร์ สุรินทร์ กรุงเทพฯ บ้านอีเสี่ยว กินแล้ว เขาเจ้าให้กินบ่ ได้ซื้อขนมมาอยู่ หิวข้าวอะ
บ่ได้กินน้ำแท้
เด้ น้ำมีเด้
กินอะไรก่อน
ผลไม้ หิวข้าวพี่น้อง กินแต่ข้าวเช้า ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ก็เลยตอนแลงบ่ทันได้กินข้าว เอาบ่ขนม ขนมปัง ซื้อขนมปัง อุ้ย ขนม เจ้น่ะเพิ่นสิเมือนำหลังพี่น้อง เจ๊สาวกับพี่เลี่ยม เพิ่นสิเมือมื้ออื่น กินเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มากินแกงหน่อไม้บ้านเฮา
ถอยเลย ถอยเลย
เพราะว่าให้เฒ่าแม่หาหน่อไม้ไว้ถ่า
วางใส่ไม่ได้ ใส่ ที่วางเยอะแยะ
เปิดของมาพี่น้อง
ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ จะได้นั่งสะดวกสบายค่ะ
ขึ้นไปไกลอยู่ ไปเอาของอยู่ตรง
ไกล
นี่กูเสีย 200 แต่ว่า บ๊ายบาย กรุงเทพฯ เจอกันใหม่พี่น้อง